คุณจิ๊บครับ หัวใจคุณจิ๊บนั้นมันว่าง
ไม่โรแมนติกเลย ไฟก็กระพริบบรรยากาศไม่ได้ปะคะ จะจีบหนูทั้งทีก็ต้องบรรยากาศดีๆหน่อยปะ
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิ
โอ้โหใช้ได้แล้วเนี่ยแรงเยอะแล้วเราอะ สวีดัสสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ Schneider Service เราพบความผิดปกติของระบบไฟฟ้า ขอเข้าไปดูที่หน้างานนะครับ
อ่าได้ครับผมเข้ามาได้เลยครับ
ด้วยระบบ Monitoring แบบ Real Time และพร้อมเข้า support คุณทันที สบายใจได้ครับ และยังรู้ใจคุณอีกด้วย Schneider Service ผู้เชี่ยวชาญด้านพลังงาน บริการแบบมืออาชีพ